สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอนกอกอยไพ่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาเฮงหลงเรื่องแม่น้องนาดา กับตาสอโค้งสุดท้ายนะครับ ตาสอในโค้งสุดท้ายในเพื่อนฝันเห็นเลขอยู่หลักกิโล มีเลขสี่ตัว แต่ว่าเอาสามตัวงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อที่ได้สามตัวตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลที่นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้จังไดตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
มาตามโค้งสุดท้ายของคุณตาซอนะคะโค้งสุดท้ายของคุณตาซอฝันดีนะคะ เลขน่าจะเข้านะคะ อาจจะเข้าคลิปแรกหรือคลิปสองไปเบิ้งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
มามาเอาโค้งสุดท้าย
จะคำมันจะคำคุณตาซอแต่งตัวทาแล้ว
โค้ง
ไปไซมาแม่บ้านไปหาคุมทั้งตุน
<laughs> โอ้ไปหาลงทงไปหาดักบ่วงหนูใส่หนู
หาแต่ อืมมื้อนี้ไม่ได้ไปหาปลาไปหาหนู
บ่มื้อนี้บ่ได้ไปหาป่า
ค่ะ ใกล้มือมาฝันดีบ่
กาฝันฝันดี
ฝันว่าจังใดค่ะฝันดี
ฝันว่ามันมันมันมี ให้ว่ามัน มันจะ เป็นเสาหลักกิโล
ค่ะ
อ่าเสาหลักกิโลแต่ว่ามันมีอยู่สี่โตว่ะ
ค่ะ
ตัวเลขอะ
อืม
ตัวเลขอยู่หลักกิโลบ่
อืมอยู่สี่โตมัน มันจะมีหนึ่งศูนย์แปดสี่
หนึ่งศูนย์แปดสี่
นั่นน่ะอยู่หลักกิโลนั่นน่ะ แปดสี่ อ่า
หนึ่งศูนย์แปดสี่
แม่น
หรือสองกิโล
อืม ถ้า ถ้าสองเขาตัดหนึ่งออกเอาตัวศูนย์แปดสี่
หลักกิโล
เพราะว่ามันกี่ว่ามันกี่หลายตัว
โค้งสุดท้ายนะครับ
หลักกิโล
สี่ตัวเลยติจ้ะ หนึ่งศูนย์แปดสี่
เลขตัดหนึ่งออกก็ถ้าศูนย์แปดสี่
แมน
เหตุและผลเป็นไรที่ตัดหนึ่งออก
คือจัง บ่บ่มักนะว่าว่าซะ
อ๋อบ่มัก
อืมบ่มักละมันอีกอย่างนึงมันก็กลายเป็นหลายตัวโพด
บ่มัก
อืม เลยให้ลงแต่ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ ก็ตัดให้แปดสี่แปดศูนย์นี่นะตัดให้กันนะ
อ๋อแปดสี่แปดศูนย์
ตัดตัดให้ฟัง
อืมตัดให้พร้อมเลยครับ เพราะว่า ขั้นตัดและพลาดยาก ตัดตัดยังเราติดยังนั่น ท่านว่าตัดก็มีแต่โอ้ย
เอาเอาบ่หมดดิ
อ่าแล้วเลขหกสี่เอาคือเอาลงต่ำแต่ เอาเลขหกสี่มาแต่ไส
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งนั้น หกสี่นี่พันว่าเพิ่นอาจารย์ว่าบิณฑบาตอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
อาจารย์วัดป่าหุ่น
ค่ะ เอา
เอาเตือนไปเลย <laughs> สี่สอง แปดศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์แปดศูนย์สี่หกสี่แล้วพี่น้องเด้อ
ไอ้ที่ว่าสี่ไอ้หกสี่นี่เป็นอายุเล่า เลยถาม
อ๋อ
หกสี่อายุอาจารย์ที่มาบิณฑบาต
ฝันเห็นเพิ่นบ่
แม่นฝันเห็นหลานไปบอก แล้วก็ เห็นเพิ่นมาบิณฑบาตก็เลยออกมาหาเพิ่น
อายุพระ
ชัดเจนว่า
ชัดเจนชัดแจ๋วจ้ะ
เราตาซ้อว่านให้หันมาทางนี้นะ ตาซ้อวันว่าผู้ใดก็มามัก
ตาบ่ฮู้หรอก แต่ว่าเป็นผู้สาวนั่นล่ะ
ค่ะ
ถ้า คิดที่แรกเด้
คลิปแรก
แม่น
ปล่อยเลขลงไปแล้วฝันว่ามีคนมามัก
แม่นมานอนเกี่ยวมานอนอยู่หนุนตัก
เอ้า เอ้า
มานอนอยู่หนุนตักก็บ่เอาคือบ่ขึ้นไปนอนทางเฮียน แต่ว่าทางเฮียนมันฮ้อน ฮ้อนก็พาซุกน้ำไปถูตัว ว่าจังซี่บอกเขาเด้นี่
ค่ะ มันไม่ได้ออกคลิปแรกเจสัน
เอาพาซุกน้ำไปถู เจ้าของก็หลงป่าออกมามันบ่เกินสามนาทีห้านาทีดอกมันก็เย็นแล้วมันก็บ่พ้นสามห้า
ค่ะ
หลงปากไป
อ๋อ
บ่ บ่เกินสามนาทีห้านาทีดอกก็เย็นแล้วแป้น มันจะคิดแล้ว
อ
หลงปากไปบอกเขาให้ไปนอนทางเฮียน
ื ม
ว่ามันนอน
ค่ะ
มันก็บ่เกินสามนาทีห้านาทีดอกก็เย็นแล้วภาษาแป้นซื่อๆมันก็ยังมานอนอยู่ตากอยู่คือเก่า
คล้ายๆว่าเพิ่นมามักมาชอบ
แม่น
แล้วตาซ้ออายุเท่าใด
เก้าหกเจ็ด
หกเจ็ด
อายุตาสอหกสิบเจ็ดปี
ป้าหกสิบเจ็ดหรือเปล่าจ๊ะ
จ้า
หกสิบเจ็ดปี อายุตาสอเพราะว่ามีคนมามักแหมบางที่มันก็ออกอายุถ้าบ่ออกเลขที่ลงไปเนาะ
เกิด
เลขที่ลงไปเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเก้าหนึ่งสามกับ สามห้าป่ะค่ะ
แม่นสามหาที่ว่าพ่อมาบอกนะ
คลิปนั้นเนาะ พอมาบอกสามห้าอายุพอเท่าใดเนาะตอนเพิ่นตาย
เจ็ดหกคือกลับกัน
โอ้กลับกันตัวนี้จ้ะ
เอออายุพ่อกับเจ็ดหก
เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาอย่างนี้นะ
ตอนเพิ่นเสียอายุเจ็ดสิบหก
แน่
คลิปนั้นรู้สึกว่าจะลงไปเก้าหนึ่งสามกับสามห้ากับเจ็ดหก
แม่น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 
หลังจากลงไปแล้วฝันว่ามีผู้หญิงมามัก อ่ามานอนตากสองคืนเลยแมันบ่
นั่นล่ะนั่นล่ะ แม่นสองคืนสองคน
ถ้าถ้า
สองสไตล์
ถ้าเป็นหนูฝันหนูว่าเลขซุมนั้นเขา
อืมแม่น
ว่า
เลขสุดก่อนบ่
เลขสุดก่อน
เลขสุดก้อนสิเขา
จะ
ตัวนี้
ฟัน
สุดก่อนอาจสิเข้า
ที่ว่าไฟใหม่หมอหนึ่งหมอหยังกันนะ
จ้าจ้า
ค่ะ
เราไปเห็นว่ามีเลขก็อยู่ในถุงปุ๋ยแดงจึงครึ่งอะนะ
จ้า
อยู่ในนั้นมันมีเก้าหนึ่งสามกับสาม
เก้าหนึ่งสาม
แม่น
ห้ากับ หกเจ็ด
กับหกเจ็ดแล้วก็
อืม
ทำนั่นแหละเนาะของเพิ่นมีสำนันไหมจ้ะ
มีซ้ำนั่นของเพิ่นน่ะ
มันมันมันคือหลายคิดว่าที่ออกร่างออกบุญนะ
ออกคนออกหน้า
แต่ว่าคลิปนี้คลิปนี้เห็นเลขอยู่เสากิโล เป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งศูนย์แปดสี่ นะคะตัดให้เพิ่นตัดให้ศูนย์สี่แปดศูนย์แปดสี่ อายุ อายุพระที่เพิ่นเห็นฝันเห็นพระมาอยู่หน้าบ้านพระอายุหกสิบสี่ปี อายุตาสอว่าฝันสองคืนซ้อนผู้หญิงมามักมาสอบมานอนตักอายุตาสอหกสิบเจ็ดปี มันจะไปตรงคลิปแรกคลิปแรกนะก็ อายุพ่อเพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นบ่อยซื้อเลขสามห้าอายุพ่อหกสิบเจ็ด เราคุณตาซอฝันเห็นเลขตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่กระสอบมันคือเก้าหนึ่งสามจะเลขตรงกันอยู่แค่หกเจ็ดเจ็ดหกด้วยเนาะ
เห็นจ้ะ
มีซ้ำนี่เนาะ ก็บ่รู้ว่าจะเข้าคลิปแรกหรือคลิปโค้งสุดท้าย ถ้าเป็นหนูฝันหนูว่า
ก็มองก็มองได้หลายมุมเพราะว่า
แม่น
อันคันมองไปอีกมุมหนึ่งก็ว่าคันฝันแบบนี้ก็เลขชุดก้อนเข้าแล้ว
แม่น อันอยู่เสากิโลมันตัวแดงจึ้งครึ่งมาตาสอ
มันออกออกสีเหลือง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 น้ำตาล
อ๋อ
เหลืองเหลืองน้ำตาล มันบดแดงคือยัง ถุงปุ๋ย
อ่ะส่วนมากส่วนตัวคุณตาสอนี่มักคลิปแรกหรือคลิปสอง
มัดคิด คลิปแรก
คลิปแรกมันมีมันมีเก้าหนึ่งสาม
อ่าผมรู้อยู่แล้วว่าเรื่อง คลิปแรกอืมอืม
ตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่กระสอบมันเนาะ
เออนานละนะ
กับไอ้อย่างมันเป็นครึ่งหวดไอ้อยุวิทยุเนาะ
อืม
สามสองสอง กับสามหากับหกเกตมีซ้ำนั่นคลิปแรก หลังจากอัดคลิปแล้วนี่สิไปหาปลาหรือสิไปหาหนูต่อ หยอกเรา
ครับกับบางมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทยาได้สรุปเลขของตาสอ นะครับ สำหรับผมในไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตาสอโค้งสุดท้ายฟันเห็น เลขอยู่หลักกิโล มีเลขหลายตัวแต่ตัดเอาสามตัววันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ ตัดเอาสามตัวก็เป็นศูนย์แปดสี่หางเดียวนะครับ ถ้าเป็นสองตัวก็เป็นศูนย์แปดศูนย์สี่แปดสี่นะครับ อายุพระที่ไม่บิณฑบาต อยู่หน้าบ้านหกสี่นะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ